สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาดูหนังวิมานหนามนะคะ เป็นเรื่องที่ตีแผ่ชีวิตจริงเกี่ยวกับกฎหมายที่ดิน การคบหาดูใจกันในแบบว่าชายชายหญิงหญิงนะคะ ในเพศเดียวกันที่ตอนนี้ก็มีปัญหามากในสังคมสมัยก่อนเนี่ยจะต้องสมรสเป็นชายและหญิงจดทะเบียนสมรสถึงจะมีกรรมสิทธิ์ร่วมกันเนาะแต่ในเมื่อเพศเดียวกันที่ยังไม่ได้การยอมรับนะคะ จากสังคมสักเท่าไหร่ พอทำธุรกิจร่วมกันหรือห้างหุ้นส่วนนั่นเอง มันก็จะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้คำว่ากรรมสิทธิ์เลยมีความหมายและมีมูลค่ามากๆสำหรับคนที่ทำมาร่วมกันนะคะ ในกฎหมายอาจจะไม่ได้รองรับทุกสถานะทุกเพศทุกวัยณปัจจุบัน แต่เหตุใดจึงทำให้คำว่าที่ดินถึงกับฆ่ากันตายได้ เพราะเหตุนี้นั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะ ถ้าใครชอบหรือเป็นตัวอย่างที่ดี การที่เราเป็นภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส หรือเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงก็เสมือนผู้หญิงที่คบกับผู้ชายโดยไม่จดทะเบียนสมรสเช่นกันค่ะ ในสถานะเดียวกันตามกฎหมายแล้วเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลย แล้วลำดับความเป็นไปเป็นมาของกฎหมายในเรื่องนี้นะคะ เป็นไปตามนี้เป๊ะๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีใครรองรับต่อจากคุณแม่นะคะ ที่ดินผืนนี้ก็จะกลายเป็นของหลวงในทันทีค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ และอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องเนี้ยจะเห็นว่าโฉนดที่ดินเนี่ยเป็นครุฑแดงโฉนดนสสี่จชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ยังไงใครชอบนะคะ เรื่องราวแบบนี้หรือว่ากฎหมายที่ดินฉบับเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับไปมาเรียล Asset for Easy Land สนับสนุนให้ทุกคนมีที่ดินแบบง่ายๆ สดได้ผ่อนได้ไม่มีดอกไม่มีดาวค่ะ ใครสนใจที่ดินก็ทักนุกเข้ามาได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ อย่าลืมไปดูกันนะ